สำหรับ EP นี้เราจะพาไปเยี่ยมชมบ้านข้าวตัง ซึ่งถือเป็นด่านแรกที่มาหมู่บ้านศาลาดินแล้วจะต้องเจอ เพราะมีทั้งจุดทำข้าวตัง และจุดซื้อของลงเรือ มีตลาดน้ำในวันเสาร์อาทิตย์ และวันนี้เราจะพาไปรู้จักบ้านศาลาดินให้มากขึ้นกับพี่วันชัย
ผมบอกเลยว่ามันมีข้าวตังจากข้าวซ้อมมือก่อนเท่เลยเราทำข้าวตังจากข้าวซ้อมมือ พอทำข้าวตังจากข้าวซ้อมมือเนี่ย เราก็นึกว่าเราไปรอดแล้วพอขายดีแม่งไม่มีใครตำข้าวให้เราแล้วหมดนะก็คือข้าวตำข้าวที่ใช้ตำแล้วมานั่งฝัดกระด้งกันเนี่ยนะสุดท้ายไปไม่รอดเราก็เลยใช้ข้าวตังจากข้าวที่ข้าวซ้อมมือเนี่ย ข้าวผ่านการสีครั้งเดียว
บ้านข้าวตังถือเป็นหนึ่งในหมู่บ้านเชิงเกษตร จึงทำให้ชาวบ้านเริ่มคิดที่จะนำข้าวมาแปรรูป ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนและยึดมั่นในการพอเพียง นำสิ่งที่ชุมชนมีอยู่มาพัฒนาให้เกิดรายได้
สุดท้ายเราก็ออกไปข้างหน้าเราก็เห็นแล้วว่าข้าวบ้านเรามีข้าวมหาศาลเลยและชีวิตของชาวนาอย่างพวกเราเนี่ยจนจะตายหานะจนมากแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำยังไงถึงจะมั่นคง พอเราสวอเสร็จเราก็รู้ว่ามีข้าวเราก็เลยหันเอาข้าวมาแปรรูปแล้วเราก็ได้ เจ้าหน้าที่สหกรณ์ปฏิรูปที่ดินเนี่ย พา เป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็เป็นคนที่อยู่สหกรณ์วิเศษชัยชาญวิเศษชัยชาญนี่คือดงทำข้าวตังเลยแผ่นดิบก็มาสอนเราทำข้าวตังแผ่นดิบเราก็เริ่มทำตั้งแต่ ต้นปีพ.ศ. 2543นะพอทำเสร็จปุ๊บโอ้โหคนเราจะเฮงพอทำเริ่มข้าวตังกินได้ก็เรียกสวดข้าวบางเบื่อข้าวมันเบื่อ แต่ก่อนที่จะมีท่องเที่ยวเนี่ยมันมีท่องเที่ยวเริ่มปลายปี4ตั้งแต่40แล้วเรามีเริ่มมีท่องเที่ยวมาแล้วพอ43เราก็มีเริ่มท่องเที่ยวแล้วนะครับพอเราทำเสร็จปุ๊บ โอ้โหเรานึกว่าขายได้เราก็ขายเลยเจ๊ง เพราะไม่มีแบรนด์ นะฮะไปขายอย.ก็ไม่มีพอเรา43มีท่องเที่ยวเราก็เลยเริ่มมาทำอย.มาทำแบรนด์ แล้วเราก็ทำข้าวตังขาย
ในปี 2549 หมู่บ้านศาลาดินเริ่มทำเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว CIV Creative Industry โดยเน้นการสร้างแบรนด์และใช้คำว่าบ้านศาลาดิน เพื่อให้เป็นที่รู้จักและจำความง่าย โดยมีคลองมหาสวัสดิ์เป็นตัวเชื่อมระหว่างการเดินทาง
ผมบอกว่าหนึ่งเราอยากฟื้นคลอง ถ้าเราจะฟื้นคลองเนี่ยมีกิจกรรมเดียวที่ฟื้นคลองได้คือต้องทำให้คลองมันมีสำคัญและคลองให้มันมีผลประโยชน์กับชาวบ้านพยายามเขียนคำเลยว่าคำว่าแม่น้ำเนี่ยแม่น้ำคือแม่เราเวลาเราทำร้ายคลองเนี่ย ก็คือทำร้ายแม่ และยิ่งเป็นสายน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ชูรัชกาลที่สี่นะสายน้ำที่พระราชาสร้างไว้ให้เรา
ในระหว่างที่อยู่บ้านข้าวตัง นักท่องเที่ยวจะได้เห็นวิธีการทำข้าวตัง และพร้อมกับการทดลองทำ และยังมีร้านค้าไว้รองรับนักท่องเที่ยว
เหมือนเวลาเราตากหนังงู ก็คือให้
นะคะ อันนี้คือเราต้อง แช่น้ำนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้แม่พิมพ์กับข้าวเขาติดกัน กดไปเลยค่ะ แล้วก็หมุนนิดนึง ก็จะได้รูปร่างตามที่เราต้องการ
นำตัวข้าวไปตากแดด 2 วัน ซึ่งจะได้แผ่นลักษณะตามนี้ ต่อไปก็สามารถนำไปทอดได้ โดยหลังจากตากแดดมาจะอยู่ได้เป็นเวลา 6 เดือน ข้าวตังของที่บ้านศาลาดินจะแตกต่างกับที่อื่นอย่างไร ต้องมาลองถึงที่ ถ้าติดใจสามารถซื้อกลับไปเป็นของฝากได้ สำหรับ EP นี้บ้านข้าวตัง ใครอยากมาลองขอเชิญชวน มาได้ที่นี่บ้านศาลาดิน